ข้อความภายในตัวตนของคุณ ที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังพบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจมากๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อ คุณยังจมกับเหตุการณ์ในอดีต คุณยังรู้สึกผิดหวังเสียใจอยู่เสมอ คุณไม่สามารถที่จะเดินออกมาจากความรู้สึกเหล่านี้ได้เลยใช่ไหมคะ ตัวตนของคุณอยากจะให้คุณปล่อยวางกับความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ ปล่อยวางกับเหตุการณ์ทุกอย่าง เพราะตัวคุณก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้วนะคะ แต่ขอให้คุณได้มองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ มองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณ มองเห็นความสุขจากคนรอบข้าง จากคนรักของคุณ และขอให้คุณได้เดินหน้าต่อ ขอให้คุณได้กลับมาชัดเจนต่อเป้าหมายในชีวิตของคุณ ขอให้คุณได้กลับมามีความมั่นใจนะคะ ว่าคุณสามารถที่จะมีอนาคตที่ดี อนาคตที่สดใส ชีวิตคุณกำลังจะได้พบเจอกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด จะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะคะ เลิกกังวลใจ เลิกทุกข์ใจกับเหตุการณ์ในอดีต และเลิกสงสัยในตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนเก่งมากแค่ไหน เพราะตัวคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเอง มีออร่า มีเสน่ห์ที่จะนำพาให้ตัวคุณได้ประสบความสำเร็จค่ะ ศักยภาพและสติปัญญาของคุณจะสามารถทำให้ตัวคุณเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง สามารถที่จะได้พบเจอกับชัยชนะ สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้ทุกสิ่งนะคะ สิ่งที่ตัวคุณทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยคุณความดีของคุณ มันจะไม่สูญเปล่าไปไหนนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล ท่านจะมองเห็นคุณความดีของคุณค่ะ ท่านจะเมตตาในตัวคุณ ท่านจะเปิดทางเปิดแสงสว่างให้กับคุณ คุณจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆ คุณจะได้พบเจอกับของขวัญอันแสนวิเศษที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งมันจะนำพาให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสำเร็จ ได้พบเจอกับอนาคตที่ดีที่สุด และมันจะทำให้คุณได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริง ได้พบเจอกับความสุขอย่างที่คุณต้องการทุกสิ่งนะคะ แม่หมอขอข้อความที่ตัวตนของคุณอยากสื่อสารอีกหนึ่งใบค่ะ Spend time with friends ตัวตนของคุณอยากจะให้ตัวคุณได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณด้วยค่ะ ไม่จมอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตอีกต่อไป ไม่ทำให้ตัวคุณอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังนะคะ แต่จงอยู่กับเพื่อนที่จริงใจกับคุณที่สุด อยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุขมีความสบายใจนะคะ อย่าปล่อยให้คนเหล่านี้หลุดมือจากคุณไปนะคะ เพราะเขาจะทำให้ตัวคุณได้กลับมามีความสุข จะทำให้ตัวคุณได้มีพลังงานบวกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ